นี่ครับ
เรื่องอะไรครับ
เอาเลยครับ
อ๋อสวัสดีค่ะก็งานนี้เป็นงาน Instagram ธี่หยด Run 3นะคะ ก็คือเราเป็นการ partner กันนะคะระหว่าง Instagram แล้วก็ทาง Major นะคะ แล้วก็ทาง Studio เพื่อที่จะโปรโมทหนังเรื่องธี่หยด3ค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกัน ทำคอนเทนต์นะคะ ผ่าน Add Your Template นะคะใน IG ของ Major Group ค่ะ แล้วก็มาร่วมสนุกนะคะกับหนังธี่หยด Run 3ค่ะ
พูดถึงความสำเร็จของงานแล้วก็ของภาพยนตร์ด้วยครับ
ครับก็ ธี่หยดเองก็เป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดของปีนี้นะครับ แล้วก็เป็น IP ที่เราสร้างภาพยนตร์ร่วมกับทางช่อง3แล้วก็ การที่เราได้รับเชิญจากทาง Instagram นะครับก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก เราก็อยากจะเอา ธี่หยดนะครับมาจัดกิจกรรมร่วมกับ Instagram เป็นการส่งความสุขนะครับช่วงท้ายปีนะครับร่วมกันแล้วก็โดยมีทางโรงภาพยนตร์เมเจอร์ครับเป็นสื่อที่จะชวนคนรุ่นใหม่ออกมา ทั้งออกกำลังกายแล้วก็ทั้ง มาสัมผัสประสบการณ์การวิ่งที่แปลกใหม่ แล้วก็เป็นการวิ่งตอนกลางคืนแล้วก็มีรวมกับ ความเป็นธี่หยดของเราด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณทาง Instagram ที่สร้างสรรค์งานวิ่งพิเศษสุดขึ้นมาคืนนี้นะครับ
ทางช่องสาม
ครับก็เป็นความภูมิใจของช่องสามครับที่ได้มีโอกาส ฉายธี่หยดเป็นหนังไตรมาสนะครับ แล้วก็ทั้งสาม ธี่หยด1 2และ3ก็ ประสบความสำเร็จทั้งหมดก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสนับสนุนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามสมิงเขาขวางในปีหน้าด้วยนะ
เชิญผู้บริหารเมเจอร์
ครับก็ทางเมเจอร์ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ทำกิจกรรมทางอินสตาแกรมแล้วก็ทางธี่หยดนะครับ แล้วก็เชิญชวนมา add content นะครับทำคอนเทนต์กันบนอินสตาแกรมเมเจอร์กรุ๊ปนะครับแล้วก็ add your template ที่อินสตาแกรมเมเจอร์กรุ๊ปด้วยครับ
ครับเอาวันนี้มีดารามาหลายท่านเลย เชิญดาราพี่แขกครับเชิญครับ
อ่า
ร่วมวิ่งด้วย รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ ที่พี่ๆทุกคนนะครับ ให้เกียรติแล้วก็ พี่น้องทุกคนประชาชนที่รักธี่หยดแล้วก็ช่องสามด้วยนะครับที่มาร่วมงานนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับก็ดีใจครับที่ธี่หยด3ของเรามีถึงการขนาดงานวิ่งแล้วตอนนี้ก็ดีใจมากๆแล้วก็ เป็นเกียรติที่เชิญมา
ครับก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเห็นบรรยากาศในงานวิ่งทุกคนก็แบบแต่งตัวกันมาจัดเต็มมากฮะแล้วก็เป็นงานวิ่งที่แบบเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเพราะว่าเป็นการวิ่งแล้วแบบมีจุด checkpoint ต่างๆที่เป็นเหมือนผีให้หลอกให้อะไรอย่างนี้ด้วยครับก็สนุกดีครับ
ทางอินสตาแกรมคาดหวังว่าวันนี้ยอด เป็นยังไงครับคนวิ่งที่มาวันนี้
อ๋อเราค่ะจริงๆเนี่ยเราเห็นกระแสนะคะของธี่หยดว่าคนเนี่ย ทำคอนเทนต์นะคะบนธี่หยดค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะส่วนวันนี้เนี่ยจริงๆคือว่าให้คนใส่ชุดผีนะคะตามหนังธี่หยดนะคะแล้วก็มาทำ story Add Yours นะคะแล้วก็ใช้ template ของเราเนี่ยมาร่วมทำคอนเทนต์กันเยอะๆค่ะแล้วก็หวังว่าจะมีคอนเทนต์บน Major Group Instagram เยอะมากๆ
พูดถึงแต่ละจุดได้ไหมครับว่าแต่ละจุดเป็นยังไง
อ๋อ ไฮไลท์เลยนะคะวันนี้เนี่ยจะมี checkpoint ต่างๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็คือล้อตามธีมของหนังนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีผีไทยนะคะ แล้วก็มีการกรวดน้ำนะคะ มีการรับน้ำที่เป็นน้ำแดงก็เหมือนกับเลือดนะคะ ก็ไม่อยากจะ อุบไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยววันนี้ให้เชิญชวนไปดูไลฟ์นะคะอินสตาแกรมแล้วก็เฟซบุ๊กของเออ
ความพิเศษของเหรียญ
อ๋อใช่ค่ะเหรียญนี้ก็คือเป็นรูปวิ่งเลยนะคะ เป็นรูปคือตัวผีดำนะคะแล้วก็จะมีโลโก้ของอินสตาแกรมแล้วก็หนังชื่อธี่หยดเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เรา
ท้ายนี้ฝากถึงงานวิ่งวันนี้แล้วก็อวยพรให้คนวิ่งด้วย
ค่ะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะทุกท่านที่เข้ามาร่วมสนุกนะคะกับแคมเปญ Instagram ธี่หยด Run ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะคะ แล้วก็ทำคอนเทนต์กันเยอะๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ